อืม คาเฟ่ที่นี่อร่อยจังเลยอะ
เดี๋ยวมุกนี่ไม่ใช่คาเฟ่นี่เราพามาร้านทำฟัน
หืม อ้าวเหรอนี่ตัวอะไรเอามาจากไหนเนี่ย
ใช่ เอ๊ตัวนี้นะคะชื่อน้องเดนต้าเป็นมาสคอตของที่นี่เอง
อ๋อ ใครอยากรู้เทคนิคดูแลฟันให้สวยสุขภาพดี สยามซีนสัปดาห์นี้พามาที่สยามแฟมิลี่เดนทัลคลินิกค่ะ
ห้ามพลาดนะคะทางช่อง NOW ยี่สิบหก สยามซีนยินดีต้อนรับค่ะ
ยินดีต้อนรับค่ะนี่เอากินยาไปเลย นี่นี่สุขภาพดีใช่ไหมกินเลย
I'm a pimped out nigga for real.